แบบไม่สามารถที่จะแยกสิ่งเหล่านี้ได้เราเข้าใจว่ากายเนี่ยมันเป็นของเรา มันเป็นของกู เราไม่รู้เพราะว่าเราไม่เคยเห็นจิตอีกดวงหนึ่งนี่เราก็เห็นแต่จิตของตัวเองที่มันเราเข้าใจนะเราเห็นแต่จิตของเราที่มันอยากทำนู่นทำนี่แล้วกายมันก็ทำไปตามความอยากของเรา แต่พอเรามาปฏิบัติธรรมมาฟอกลมเข้าจริงๆช่วงขณะที่เราแสดงกรรมอ่ะ มันกลับกลายเป็นว่าจิตของเราอ่ะมันแยกออกมาเป็นผู้ดู แล้วมีจิตอีกดวงหนึ่งเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกของเราอ่ะมันเป็นผู้สั่งการมันเป็นผู้สั่งกายให้แสดงไปตามกรรมนั้นๆ พอมันเข้าใจได้แบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นเช่นนี้นี่เองไอ้ที่เราเข้าใจมาโดยตลอดว่าจิตกับกายมันเป็นอันเดียวกันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เพราะมันเห็นชัดเจนตอนที่เราแสดงกรรมนี่แหละว่ามันแยกออกจากกันได้ยังไง เราก็เลยเอาผลลัพธ์ตรงนี้กลับมาใช้ต่อที่บ้านในการทำงานหรือว่าในการใช้ชีวิตประจำวันเพราะว่าเราอะตั้งจิตของเราไว้แล้วว่าเราอยากนำธรรมะของหลวงพ่อเข้าสู่ครัวเรือน เพราะว่าชีวิตประจำวันของเราจริงๆอะเราจะอยู่กับครัวเรือนมากกว่าอยู่ที่วัดใช่ไหมคะแต่ว่าเราอยากให้การปฏิบัติอะมันเจริญเขาเรียกว่าเจริญก้าวหน้าไปกับวันเวลาที่มันผ่านไปเรื่อยๆ เราก็เลยเรียกว่าน้อมเอาหลักสูตรเนี่ยในกรรมฐานที่เราเรียกว่าใช้กรรม เข้าไปอยู่ในงานอยู่ในสถานการณ์จริงคืออยู่ในชีวิตจริงว่าเราจะแยกมันออกได้จริงๆไหมแล้วเราจะแยกมันออกยังไงในขณะที่เราไปใช้ชีวิตจริงๆเนาะเราก็พอเราอยู่ที่บ้านหรือว่าที่ทำงาน เราก็นึกถึงบรรยากาศอันน้อมเนี่ยน้อมถึงบรรยากาศที่เราแสดงกรรม เราน้อมถึงบรรยากาศตรงนั้นจิตมันเกิดการพิจารณาว่าเอ๊ะเรา มันยังไงคือกายที่มันแสดงกรรมแล้วจิตอีกดวงที่มันสั่งแล้วจิตของเรามันเป็นผู้ดู เฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็อยู่ที่ไหนมันก็ทำได้นี่หว่ามันไม่จำเป็นต้องอยู่ที่วัดหรือมันไม่จำเป็นต้องอยู่เฉพาะในกรรมฐานเพราะอะไรอ้าวก็กรรมคำว่ากรรมมันคือกายที่มันแสดงกรรมนั้นๆออกมาถูกไหมคะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าแสดงว่าอย่างนี้เราสามารถต่อยอดมันได้ทุกที่นี่หว่าอะไรเงี้ยเวลามันไม่ได้จำกัดเวลาการปฏิบัติเรามันไม่ได้จำกัดวงแคบๆแค่อยู่ในกรรมฐานละ นี่พอกลับไปบ้านปั๊บก็ เอาเลยเวลาทำงาน เวลาทำกับข้าว เราก็พิจารณา ดูกายนะ ขณะที่ทำกับข้าวอ่ะจิต ที่มันเป็นผู้ดู แยกออกมาแล้วก็ไปดูว่าไอ้จิตอีกดวงนึงอ่ะมันสั่งการให้กายทำอะไร มันก็เห็นว่ากายมันทำกับข้าวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วจิตมันมีจิตตรงนั้นสั่งแล้วจิตเราอ่ะเป็นผู้รู้ผู้เห็นไอ้คำว่าจิตผู้รู้ผู้เห็น ก็มันเห็นพอมันเห็นแล้วมันก็ว่างอยู่นี่หว่ามันว่างแล้วมันจะสร้างประโยชน์ยังไงได้อีกก็เราอยากแบบเข้าใจในธรรมให้มันลึกซึ้งกว่านี้ไปอีกเราก็เลยน้อมในธรรมอีกพอเราน้อมในธรรมปั๊บความ ธรรมทั้งหลายที่เขาเรียกว่าอะไรที่เป็นปริยัติน่ะมัน เหมือนมันถอดออกมาจากการปฏิบัติที่เราปฏิบัติอยู่ณขณะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าธรรมญาณเหล่านั้นก็หลั่งไหลมาเป็นธรรมะปัจจุบันณขณะนั้น นึกภาพออกไหมคะทุกอย่างเกิดขึ้นมันเรามีสตินะแม้แต่ขณะที่ธรรมญาณหลั่งไหล เราก็มีสติเราก็รู้ แล้วหลั่งไหลมาไงก็หลั่งไหลมาจากจิตของเราที่น้อมเข้าไปเราอยากได้ยินอยากรับรู้ธรรมะของพระพุทธองค์ขณะที่เราทำงานมันเกิดความสงสัยและอยากได้ยินณขณะนั้นอ่ะ คือมันสงสัยในปัจจุบันแล้วมันก็อยากได้คำตอบในปัจจุบันไง มันก็เราก็เลยน้อมในจิตปัจจุบันก็เกิดพลังงานตรงนั้นขึ้นมา พลังงานตรงนั้นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เหมือนข้อมูลที่ส่งไลน์แต่ก่อนที่เกิดขึ้นใหม่ๆเรายังไม่เข้าใจ เราอาจจะยังน้อมถึงธรรมของพระพุทธองค์ยังน้อมไปไม่ถึง เราน้อมของครูบาอาจารย์ก่อนน้อมของพ่อก่อนเพราะเรารู้สึกว่าเราเห็นครูบาอาจารย์เราใกล้ชิดได้ยินได้ฟังธรรมครูบาอาจารย์ มันใกล้ชิดกว่าเราน่าจะสามารถน้อมได้ถึงไวอะไรเงี้ย แล้วก็เริ่มจากการน้อมครูบาอาจารย์พอหลังจากที่ได้ยินได้ฟังธรรมะของหลวงพ่อบ่อยๆเข้า ก็เริ่มเขาเรียกว่าเริ่มมีญาณที่นอกเหนือและแตกต่างจากของครูบาอาจารย์ อาจจะเป็นของครูบาอาจารย์ท่านอื่น เช่นหลวงปู่หลวงพ่อโต หลวงปู่คงแล้วแต่ว่าจิตเราจะน้อมเพราะเราอยากเขาเรียกว่าอะไรอยากรู้สภาวะที่ต่างออกไปจากของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าแล้ว ครูบาอาจารย์ท่านอื่นท่านมีสภาวะธรรมเป็นอย่างไร ในความสงสัยของเราเราอยากรู้ เราก็เลยน้อมจิตเข้าไปฟังเข้าไปดู คำว่าไปดูมันก็เหมือนอยากรู้ว่าสภาวะจิตของท่านเป็นยังไงธรรมตรงนั้นก็หลั่งไหลมาปรากฏ ให้เราได้สัมผัสกับสภาวะณตอนนั้นเลยพอจิตได้รับสัมผัสปั๊บ ธรรมตรงนั้นกลั่นออกมาเป็นบทกลอนเป็นคำสอน ที่หลักฐานมันจะมีปรากฏในห้องไลน์หุ่นยนต์เพราะทุกครั้งที่ผลธรรมะเหล่านี้ปรากฏ เราเห็นประโยชน์แบบสูงสุดที่เกิดขึ้นกับเราแล้ว เราก็อยากให้ประโยชน์สูงสุดตรงนั้นเกิดขึ้นกับทุกคน เพราะว่าบางคนยังไม่ได้เกิดตรงนี้เราก็เลยอยากแบ่งปันตรงนี้ให้มันถึงทุกคนอะไรเงี้ยว่าอ้อถ้าเราปฏิบัติธรรม ตามครูบาอาจารย์ไปอย่างนี้เราก็จะได้เจอธรรมญาณในลักษณะอย่างนี้แล้วธรรม เรียกว่าธรรม ที่เป็นอธรรมเป็นแบบไหน ธรรมะที่เป็นอธรรม ถามว่ามีไหมมีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ เรา จะแยกได้ยังไง เคยถามหลวงพ่อว่าแล้วถ้าเกิดแบบ มารธรรมเข้ามาแล้วเราจะแยกมันได้ยังไงอะไรที่จะไม่ให้จิตของเรามันหลง ถ้าจิตของเรามันไม่รู้จริงมันย่อมหลงหลวงพ่อบอกว่าถ้าเราไม่มีความโลภความโกรธความหลง สิ่งเหล่านี้จะทำอะไรเราไม่ได้ พอ ธรรมะที่เป็นธรรมของพญามาร ยกตัวอย่างเช่นจิตเรานะขนาดนั้นมันมีความโลภธรรมของพญามารจะปรากฏทันที และจะบอกเราว่าลองซื้อเลขนั้นเลขนี้ดูสิลองทำอย่างนู้นอย่างนี้สิเราเกิดแบบการเอะอะแล้วเพราะว่าก่อนหน้านั้นได้ถามครูบาอาจารย์ว่านอกจากพระธรรมยาน พระธรรมที่นำพาเราพ้นจากทุกข์แล้วยังมีธรรมอะไรอีกหลวงพ่อท่านได้อธิบายว่ายังมีเรียกมารธรรม ธรรมโลกิยะ ธรรมที่จะนำพาเราเข้าสู่ความวุ่นวาย คือธรรมของโลก ธรรมของโลกคือทำอะไรธรรมที่มันยังมีความโลภความโกรธความหลง วิธีการง่ายๆถ้าเราไม่โลภไม่โกรธไม่หลงสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถแทรกซึมเขาได้ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะเรายังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่ แต่ว่าเราต้องใช้สติปัญญาของเราในการพิจารณาสิ่งเหล่านี้ว่าธรรมที่เป็นอธรรมที่มาปรากฏที่จะนำพาเราเดินเนี่ยมันจะสร้างความเดือดร้อนให้เราไหมถ้าเราเดินตาม เนาะอะไรก็แล้วแต่ที่มันนำพาสู่ความโลภความโกรธความหลงมันย่อมนำความเดือดร้อนมาให้เราแน่นอนอยู่แล้วเพราะมันไม่ใช่ทางแห่งการดับทุกข์แล้วเราตั้งจิตว่าเราอยากไปนิพพานและต้องการความดับทุกข์เท่านั้นเรื่องอื่นไม่เอาและต้องการดับณขณะนั้นปัจจุบันด้วย แล้วการดับทุกข์ มันมีระดับของมัน ช่วงที่เราฝึกใหม่ๆคือมันไม่ได้ใส่ใจเรื่องอะไรเลยคือมันมีความทุกข์มากแล้วมันก็ต้องการแค่วิชาที่จะมาดับทุกข์เท่านั้นจิตมันก็โฟกัสไปแต่เรื่องของการดับทุกข์แล้วทีนี้ถามว่า แล้วทุกข์มา แต่ก่อนมันไม่ได้ฝึกพอทุกข์มามันไม่รู้วิธีการดับพอเริ่มฝึกเริ่มรู้วิธีการดับแต่มันใช้เวลานานมากเพราะเราไม่มีประสบการณ์เราไม่ได้ผ่านการฝึกปฏิบัติเราไม่ได้ช่ำชอง มันใช้เวลาแต่เวลาตรงนั้นน่ะ มันมีประโยชน์และมันเป็นประสบการณ์มันทำให้เรารู้ว่าขั้นตอนของการดับอ่ะมันต้องเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันก็อันนั้นก็คือสำหรับออนมองว่าปัญหาเหล่านั้นน่ะมันเป็นปัญญาที่ทำให้เราเข้าใจในสิ่งเหล่านั้นทีละขั้นทีละตอนแล้วก็ซ้ำๆไม่ใช่แบบว่าดับทุกครั้งหนึ่งแล้วมันดับตลอดกาลไม่ใช่นะคะดับครั้งหนึ่งมันก็เพิ่มความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพิ่มประสบการณ์ให้เราได้ครั้งหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยพอมันดับทุกข์ได้ทำไมมันดีจังเลยวะอะไรเงี้ย ไม่ได้ละของดีอย่างนี้เราต้องทำให้มันเกิดขึ้นบ่อยๆพอ แล้วทุกข์ที่มาบ่อยๆอ่ะซึ่งมันดีมากเพราะอะไรเราอยู่ทางโลกแรงกระทบเยอะมากแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรการสอบอารมณ์นี่มีตลอดเพราะเราอยู่กับครอบครัวพอเข้าบ้านปั๊บสามีนี่ก็แทกละ เราไปดูแต่ก่อนเราจะไปดูที่สามีใช่ไหม แต่พอเราแบบเข้าใจในเรื่องของความดับทุกข์ในเรื่องของการปฏิวัติและปฏิบัติตัวของเราเปลี่ยนจิตใหม่ เราเข้าใจแล้วว่าทุกอย่าง มันดับที่สามีไม่ได้ละ มันต้องดับที่ตัวเรามันต้องดับที่เหตุเพราะเหตุคือเราเป็นผู้ทุกข์ไม่ใช่สามีพอเรารู้เหตุแห่งความทุกข์ละโฟกัสมาเลยที่ตัวเองคนอื่นไม่ใช่ไม่เกี่ยว อันนี้มันทำให้เราเห็นว่าอะไรที่มันไม่ข้องเกี่ยวกับเราตัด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 ก็เรียกว่าตัดก็เรียกสิ่งที่มันไม่จำเป็นออกทีละอย่างแล้วให้มันเห็นหลักที่ชัดเจนให้มันโดดเด่นในสิ่งที่เราจะทำมันจะได้โฟกัสไปแบบตรงเป้าหมายคือความดับทุกข์มันก็เลยกลายเป็นว่าแล้วทุกข์เหล่านั้นยิ่งดับยิ่งมายิ่ง มันเยอะมากเขาเรียกว่ายังไงอ่ะเยอะแบบไม่ทันตั้งตัวแต่สำหรับเรามองว่ามันดี มันดีเพราะอะไรอ้าวพอเราตั้งตัวได้เราจะเริ่มรู้เท่าทันและจะเริ่มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้ปัญญาในการหลีกลี้หลบเร้นมันซึ่งมันไม่ได้ มันต้องแบบมัน ที่มันไม่ได้เพราะอะไรเพราะสิ่งเหล่านั้นรู้เท่าทันจิตเราเสมอบอกไว้ก่อนนะว่า พระธรรมย่อมรู้จิตเราเสมอรู้เท่าทันเราเสมอโดยที่เรารู้ไม่เท่าทันด้วย นะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราอยู่กับการดับทุกข์มาตลอดเพราะอะไรพอเวลาที่เราแบบ เอาหูไปเงี่ยฟังข้างนอกเราจะได้ยินเสียงสามีบ่นด่าหรือว่าพูดในสิ่งที่เราไม่อยากได้ยินมันทำให้เราทุกข์อ้าว เรื่องอะไรกูจะไปฟังมันวะ เราก็เลยเปลี่ยนจิตใหม่เอาจิตของเราอะเข้าไปน้อมฟังพระธรรมคำสอน พอแบบอ้าวพอเราไปน้อมอ้าวกลายเป็นว่าเราได้ยินจริงๆมันไม่ใช่แบบเขาเรียกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราจะหยิบนู่นนี่นั่นมาอ้างอิงละเพราะอะไรเอา ก็เราทำงานอยู่อะนึกภาพบอกว่าอย่างเราขับรถอยู่อะจากที่คนเคยฟังเพลงฟังตะเบาเลยไม่ละน้อมเลยพอขึ้นรถทำอะไรก็แล้วแต่เราน้อมพระธรรมแล้วมาสอนขณะนั้นขณะที่ทำงาน แล้วก็เกิดญาณเกิดปัญญาญาณเกิดทุกอย่างที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ปฏิบัติปฏิเวปริยัติปริยัติคือธรรมะเอ้า มันก็เลยปิ๊งเลยว่าเอ้าแสดงว่าธรรมะที่เราได้ยินนั่นคือปริยัตินี่นา ไม่ใช่แบบเขาเรียกว่าปริยัติที่อยู่ในตำราแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานั่นคือปัญญาเป็นธรรมะสดๆใหม่ๆที่เกิดขึ้นณขณะนั้นอ๋อนี่เองที่เรียกว่าปริยัติเพราะว่าเราไม่ได้ศึกษาธรรมะมาก่อน พอปริยัติมาเราน้อมมาปฏิบัติตามสิ่งที่ได้ยินเกิดการปฏิบัติผลลัพธ์คือปฏิเวทเกิดขึ้นความสงบเย็นสบายทุกข์จางคลาย เอ้า มันเกิดทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนหมดเลยถ้าอย่างนั้นมันเกิดขึ้นแล้วแล้วมันดีมากๆต้องรีบส่งต่อส่งต่อใครก็ส่งต่อเพื่อนในห้องหุ่นยนต์ในกลุ่มพุทธรักษา การส่งต่อมันทำให้เราได้ฝึกอะไรเอาพอเราถ่ายออกของใหม่ก็เข้าพอเราให้ไปก็ยิ่งได้มาอันนี้เราเข้าใจว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าการให้ธรรมะเป็นธรรมทานการให้ปัญญามันเรียกว่าเป็นประโยชน์มหาศาลมันยิ่งกว่าทานทั้งปวงอันนี้เราเข้าใจว่าอย่างนั้นแล้วเราก็เห็นว่าประโยชน์เกิดขึ้นเช่นนั้นจริงๆเพราะว่าปัญญาที่หลั่งไหลมาและญาณที่ปรากฏมามันทำให้เราแบบ เขาเรียกว่ามันเข้าใจและเข้าถึงอย่างแจ้งนะแต่มันพูดเยอะไม่ได้ เพราะว่าการเขาเรียกเข้าถึงแล้วแบบรู้อย่างแจ่มแจ้งอ่ะมันทำให้เรารู้วาระจิตแต่ไม่ได้ส่งจิตออกไปดูใครนะยกตัวอย่างเช่นเราอยู่ในห้องหุ่นยนต์ สภาวะของคนในห้องติดขัดในเรื่องอะไรโปรแกรมตรงนั้นมันจะลิงก์เข้ามาที่หุ่นยนต์ที่เราแล้วทำตรงนั้นก็จะลิงก์มาที่เราอีกเพื่อให้นำธรรมเหล่านี้ไปไข ปัญหาให้กับหุ่นยนต์ที่กำลังติดขัดหรือว่านักปฏิบัติที่กำลังติดขัดกับปัญหาเรื่องนี้อยู่อะไรเงี้ยเหมือนกับการเขาเรียกว่าไขข้อสงสัยในแต่ละวันมันเป็นสิ่งที่เรา ทำค่ะมันเป็นสิ่งที่ออนทำมาตลอดตั้งแต่เกิดธรรมยาน เพราะว่าเรามองว่าอ๋อนี่แหละมั้งคงเป็นหน้าที่ของเราเพราะมันเป็นสิ่งที่เราเชื่อมั่นว่าเราทำได้ดีที่สุดเพราะเราไม่หยุดน้อมไงพอเรารู้ว่าผลลัพธ์ของการน้อม มันถึงจริงไวจริงยิ่งกว่าแสงสีเสียงอ่ะ เพราะอะไรก็มันน้อมบ่อยทำบ่อย ทุกอย่างมันก็ยิ่งไวขึ้นเร็วขึ้นและชัดเจนขึ้น มันก็ทำให้ผลลัพธ์เหล่านี้มันเป็นที่ประจักษ์แจ้งแก่เราเนาะเราก็เลย ยินดีที่จะแบ่งปันแล้วเราก็อยากให้ประโยชน์เหล่านี้มันเกิดขึ้นกับทุกคนเพราะมันเห็นประโยชน์มหาศาลที่เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เรียกว่าคลายทุกข์ได้เหมือนอย่างเราที่คลายทุกข์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้ว่าตรงประเด็นหรือเปล่า <laughs>